สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมี mototec นะครับโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งออกมานะก็เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับท่านที่รออยู่หรืออยากได้นะครับ สอบถามเข้ามาก็ตอนนี้สินค้า มาถึงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว mototec นะครับ พี คิว ดี นะครับ ศูนย์หก plus นั่นเองนะครับ จริงๆมันก็คือพวกตระกูล คิว ดี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ อะไรที่เรามีขายกันมานั่นแหละนะครับตัวนี้ก็เหมือนเคยนะครับ ลูกค้าเรียกร้องว่าอยากได้ขาแบบซีรีส์ ศูนย์หก ในรุ่นอ่า Polyflex คิว ดี Pro นะครับ แต่ว่าอยากให้มันมาอยู่ในรุ่น Plus นะครับ คือหลายๆท่านอ่ะ ยังมีความชอบใน body แบบนี้มากกว่าอยู่นะครับ ก็คือตัวมันจะใหญ่หน่อยนะ มันอาจจะดูแข็งแรงกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะแบบหน้าตาพิมพ์นิยมมากกว่านะสำหรับรุ่นซีรีส์ Pro นะครับ ซึ่งออกขาแบบนี้มาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ในตัวรุ่น Plus นะครับ หรือว่ารุ่น คิว ดี ศูนย์หนึ่ง ที่มีระบบกันสะเทือนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีขาแบบนี้มาให้แล้วนะครับ จุดดีของขาตัวนี้นะครับ ก็คือ มันจะเป็นขาที่เอาไว้ล็อกกับหลายๆท่านผมเห็นเขาไปใช้นะ มันจะให้ยางมา สามสี่ ขนาดเนี่ยนะฮะ อ่าเขาจะไปล็อกกับโครงชิลได้นะครับ รวมถึงตำแหน่งต่างๆ ซึ่งบาร์มันขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่แนะนำเลยก็คือเอาไปใช้กับรถที่มีขนาด handlebar ประมาณ ยี่สิบสอง มิลอย่างรถในท้องตลาด ซึ่งเป็นรถเล็กทั่วๆไปนะที่เราใช้ใช้กันอย่าง อ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า อ่าสกูปปี้อะไรประเภทนี้นะครับ ที่ต้องการความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้เวลาหนีบเข้าไปแล้วนะครับ เวลามันอยู่กับบาร์เนี่ยมันจะไม่เลื่อนลงมาเลยนะครับ คือมันล็อกได้แน่นมากนะครับ น่าจะแน่นที่สุดสำหรับขาจับ handlebar แล้วเพียงแต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือขนาด ยี่สิบสอง มิลเท่านั้นนะครับ ยังไงก่อนซื้อก็สอบถามกันก่อนนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบในกล่องกันเลยกล่องก็ยังเป็นกล่องซีรีส์เดิมนะครับ กล่องของ Polyflex นะฮะ ก็นี่นะครับ ชื่อรุ่นคือ คิว ดี ศูนย์หก Plus นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวจับหนึ่งอันนะครับ มียางมาให้อีกสามขนาดนะครับ ใส่อยู่ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกสองชิ้นนะ เดี๋ยวผมดูว่ามีสองอันใช่ป่ะ อ่า มีเท่านี้นะครับในกล่องแกะออกมาแล้วนะครับ ก็คือจะมียางขนาด สิบเก้า ถึง อ่า สิบเก้า ถึง สิบสอง มิลหนึ่งอันนะครับ สี่สิบเก้า สิบสอง มิลโทษทีนะครับ แล้วก็ สิบเก้า มิลอีกหนึ่งอันนะครับ มี สิบเก้า หนึ่งอัน สิบสอง หนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ตรงนี้อีกหนึ่งอัน รู้สึกจะเป็น สิบ สิบเจ็ด มิลหรือยังไงนะ เดี๋ยวผมถอดให้ดู ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันใส่ได้กี่ขนาดนะ ขอถอดออกมาก่อนจะได้รู้ อ่า ตรงนี้มีอีกหนึ่งอันนะครับ อ๋อ เป็นขนาด สิบหก มิลนะครับ ก็คือบาร์เนี่ยจะรองรับขนาด อ่า สิบสอง มิลนะครับ คือไซส์เล็กหน่อยไว้แบบพวกโครงชิวอะไรต่างๆนะ ผมเห็นหลายคนไปแปลงใส่โครงชิวนะครับ แล้วก็ขนาด สิบหก มิล แล้วก็ขนาด สิบเก้า มิลนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราไม่ใส่อะไรเลยแบบนี้นะครับ เอายางออกไปเลยจะได้เป็นขนาด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิลนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ก็ทั้งหมดอุปกรณ์ในกล่องนี้ แล้วก็มี อ่า ที่ไขหกเหลี่ยมมาให้หนึ่งอันสำหรับติดตั้งได้เลย จะได้ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มรวมถึงเดี๋ยวนี้ก็จะใส่การ์ดแบบนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถสแกนนะครับ เพื่อ add เข้าไปที่ ไลน์ของ mototec เป็น Official นะสำหรับติดต่อสอบถามหรืออะไรก็ได้นะครับ รวมถึงถามหาการเคลมสินค้าเคลมประกันในนี้ก็ทำให้ลูกค้าสะดวกมากขึ้น ก็สามารถสแกนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาดูภาพรวมของตัวนี้กันครับ ตัวนี้ก็ ตัว bracket หรือตัวที่จับเนี่ยต้องบอกว่ามันก็คือ คิว ดี ศูนย์ หนึ่ง Plus เดิมนะครับ ก็ฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือมีระบบปลดเร็วนะครับ วัสดุเป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็มีระบบ ปลดด้านนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะ แน่นนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ไขเข้าไปแน่น นะครับ เป็นระบบปลดเร็วแล้วก็ set up ตัวโทรศัพท์เนี่ยครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ pin ต่างๆเป็น stainless steel นะครับสำหรับบาร์เส้นกลางที่เป็นตัวเลื่อนเนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนอกนั้นเป็นสแตนเลสหมดนะครับ ซึ่งเท่าที่พบเจอมาก็จะเจอปัญหาติดขัดน้อยกว่าในกรณีที่แบบตากแดดตากฝนอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้ก็ จะไม่ค่อยมีปัญหา เรื่องนั้นนะครับ สามารถทำงานได้ปกติทุกสภาวะนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะมีระบบกันสะเทือนนะครับ เพื่อลดอาการแบบกล้องโทรศัพท์เสียนะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ เป็น dampening สี่ จุดนะครับ เป็นลูกยางแบบนี้ แล้วก็มีแกนอยู่ข้างในนะครับ ขยับให้ตัวได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ที่เปลี่ยนจริงๆเลยก็คือตัวขาด้านหลังนะครับ ซึ่งจากเดิม คิว ดี ศูนย์ หนึ่ง ก็จะเป็น bar bar ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็จะเป็น ศูนย์ สอง เป็นก้านกระจกนะ เท่าที่ผมจำศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ก็จะเป็นแบบที่เป็น สอง ข้อต่อนะครับ เป็นบอลใหญ่นะสำหรับท่านที่ต้องการปรับองศาได้มากนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาถึงรุ่น ศูนย์ หก นะครับ ศูนย์ ห้า จะเป็นแกนกระจกนะครับ ศูนย์ หก ก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วยังมี ศูนย์ เจ็ด อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น แบบใส่ลงไปที่รูกระจกเลยอะไรก็ลองไปดูรายละเอียดสินค้าตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าตัว ศูนย์ หก เนี่ยเพิ่งมานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ setup ก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้ผม test ให้ดูกับโทรศัพท์อันนี้นะ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ iPhone สิบอะไรล่ะ สิบหก Pro Max นะครับ ซึ่งขนาดมันใหญ่ขึ้นนะ อันนี้ใส่เคสหนาด้วยนะ เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ซึ่ง โทรศัพท์เนี่ย ไอ้เครื่องใหญ่เครื่องเล็กลูกค้าถามมาเยอะนะ จะบอกว่าตอนนี้โทรศัพท์ iPhone รุ่นนี้นะครับ น่าจะหนา หมายถึงว่าความกว้างด้านนี้นะครับ น่าจะ กว้างอันดับต้นๆที่โทรศัพท์มันจะมีขายทั่วๆไปแล้วล่ะ คือถ้าอันนี้ใส่ได้ส่วนใหญ่มันใส่ได้หมดนะครับ นี่ผมกางให้ดูนะ อันนี้คือกางแล้วก็ยังไม่ได้ล็อกนะฮะ เนี่ยยังได้เยอะเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะได้ถึง อันนี้มัน หกจุดเก้า นะ จริงๆ ผมว่าประมาณ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม อะไรเงี้ยก็ยังจะพอได้นะ เพราะว่า เนี่ยยังเหลือที่เพียบเลยนะครับสำหรับ การล็อกนี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ พับล็อกไปก็แน่นหนานะครับ ปลดออกก็ดึงออกได้เลย แบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับระบบปลดเร็วของทาง mototec คิว ดี ศูนย์ หก Plus นะครับ ทีนี้มาดูวิธีติดตั้งกันนะฮะ วิธีติดตั้งวันนี้ผมมี แท่นเล็กๆนะครับสำหรับประกอบมาให้ดูนะครับ ในกรณีที่รถเราเป็น handlebar อันนี้คือมันเป็น handlebar ที่จริงๆแล้วเอาไว้โชว์สินค้านั่นแหละนะครับ ผมเอาติดตั้งให้ดูนะ ว่าเวลาติดตั้งมันง่ายขนาดไหนนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถแบบเป็น handlebar แบบนี้นะครับตำแหน่งคือเป็นแป๊บแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ อ่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับหรือว่า สกูปปี้หรืออะไรก็ตามที่ขนาดไอ้ตรงแกนเนี้ยนะครับมันคือ ยี่สิบสอง มิลนะครับซึ่งส่วนมากรถในตลาดถ้าเป็นรถเล็กอะยกเว้น เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ กับ สามร้อยห้าสิบ นะครับจะเป็นขนาด ยี่สิบห้า มิลอันนั้นจะใส่ไม่ได้นะเออผมแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ วิธีติดตั้งง่ายๆก็ไม่มีอะไรนะครับให้เราไขน็อตตัวนี้ออกมาก่อน นะฮะ แล้วก็ เอาไอ้ยางสามชิ้นเนี่ยออกไปเลยเราไม่ได้ใช้นะครับสำหรับยางสามชิ้นเนี่ยก็จะเหมาะกับท่านที่มีขนาดบาร์นะครับหรือว่าตำแหน่งที่จะไปติดตั้งเนี่ยเล็กกว่า ยี่สิบสอง มิลนะครับก็จะต้องใช้อันนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ยี่สิบสอง มิลเลยอ่ะก็ให้เอายางออกไปเลยนะครับเหลือแต่ตัวโลหะแบบนี้นะครับแล้วค่อมเข้าไปได้เลยแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมกลับขึ้นมาข้างบนดีกว่า อ่าแบบนี้ก็ได้จะได้ดูง่ายๆนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับสมมุติว่านี่เป็นบาร์รถนะเราก็แค่นี้เองนะครับถอดน็อตออกมาเนี่ยมันเป็นบานพับเป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับอันนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับแล้วก็ขนาด diameter ของความหนาตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ตัดปัญหาการไขแน่นแล้วแตกอะไรไปเลยนะครับเพราะว่ามันใหญ่พอนะครับก็แค่ถอดน็อตออกนะครับใส่เข้าไปแค่นี้นะครับสมมุติว่าเราเพิ่งซื้อแล้วเราจะไปติดที่รถนะครับ ปรับองศาตั้งเงยอะไรที่เราต้องการนะครับเราจะให้เงยแค่ไหนก็ ปรับเท่าที่เราต้องการได้เลยนะครับจากนั้นก็เอาน็อตที่เขาให้มาเนี่ย ไขเข้าไปอย่างนี้ นะฮะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูเร็วๆเนี่ยนะครับเสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับตอนนี้ก็ที่จับก็พร้อมใช้แล้วนะครับเราก็สามารถตั้งองศาได้ตามที่เราต้องการเลยเวลาหนีบแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแข็งแรงแน่นหนานี่ผมยังไขไม่แน่นนะครับมันก็แน่นแล้วนะเนี่ยทีนี้เวลาไขแน่นนะครับแนะนำว่าประแจมันมีสองด้านนะแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ใช้เป็นอยู่แล้วตรงนี้ก็ขออธิบายให้คนมือใหม่หน่อยแล้วกันนะเราแกะออกจากกล่องนะครับเวลาเราใช้ด้านนี้ไขเราจะจับตรงนี้นะครับตรงนี้มันไขได้ทั้งสองด้านนะครับด้านนี้มันจะยาวๆเอาไว้ไขเร็วนะครับเอามือปั่นๆส่วนด้านนี้จะใช้ออกแรงเยอะนะครับก็เราจะไขคร่าวๆด้วยด้านยาวแบบนี้ก่อนนะครับ อ่าพอเราได้ที่แน่นพอตึงมือแล้วเราก็เอาด้านสั้นนะครับ ตรงนี้มันจะออกแรงได้เยอะกว่านะครับก็ไขย้ำเห็นไหมฮะว่ามันจะไขได้อีกนะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มความแน่นของมัน เข้าไปอีกนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับหมดห่วงเรื่องมันเวลาขี่ๆแล้วแบบตกหลุมสะเทือนแล้วมันไหลลงมานะครับอันนี้คือมันแน่นมากนะครับมันคือถ้าผมดัดให้มันหักอะมันหักได้แต่เชื่อว่าตัวนี้จะไม่เลื่อนแม้แต่องศาเดียวเลยนะครับคือมันแน่นมากเลยซึ่งสำหรับท่านที่รำคาญเวลาแบบขี่อาจจะขี่ทางขรุขระแล้วมันตกหลุมแล้วตัวนี้มันชอบพับเลื่อนลงมาเองจากตำแหน่งตำแหน่งที่ยึดบาร์นะครับตัวนี้จะตัดปัญหานั้นไปเลยนะครับทำให้อ่าหลายๆท่านเนี่ยอยากได้ ตัว คิว ดี Series นะครับ คิว ดี Plus Series เนี่ยให้ขามันเหมือนรุ่น Pro นั่นเองเพราะขาตัวนี้มันมาตอนแรกในรุ่น Pro นะครับก็ตอนนี้มีแล้วนะครับก็จะได้เป็นตัว ศูนย์หก นี่นะครับแบบนี้นั่นเองหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีบาร์ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรามีวิธีทางออกให้นะครับผมขอถอดออกมาก่อน อ่าแบบนี้นะครับ อันนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยสำหรับรถที่มันมี handlebar ใช่ไหม ในกรณีที่รถเรามี handlebar อย่างตระกูลพวก พี ซี เอ็กซ์ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันเห็น handlebar เลยขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับ ขออันนี้ออกไปก่อน นะครับ แต่ อย่างรถยอดนิยมในตลาดนะครับ อย่างรถ Honda Wave นะฮะ หรือว่า Yamaha Finn หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้ขายแยกนะครับ เป็นบาร์เสริมสั้นแบบอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งออกแบบมาให้มันใช้งานของมันได้พอดีนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ หลายๆท่านคงเคยเห็นแล้วนะครับ เป็นของ mototec เหมือนกัน ก็ผิวนะครับ เป็น hard anodize มาสีดำนะครับ จะทนกว่าแล้วไม่ค่อยลอกไม่ค่อยซีดนะครับ ขายไปเป็นหมื่นอันแล้วนะ ยังไม่เจอลูกค้าบ่นว่าซีดหรือกลายเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับ ก็ผิวทำมาค่อนข้างดีนะฮะ ตัวเนี้ยก็จะมาหนีบเข้าตรงนี้พอดีนะครับสำหรับในกรณีที่มอไซค์แบบพวกเวฟหรือฟินหรืออะไรที่มันเป็นแบบแผงแฮนด์นะครับ ก็จริงๆก็ติดรถได้ทุกรุ่นนั่นแหละนะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปติดร้อยไว้กับแกนกระจกได้เลยนะครับ คือตัวกระจกมองหลังก็แสกเสียบใส่ตรงนี้นะ แล้วก็ ล็อกให้ตัวนี้มันติดอยู่ที่รถนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้มาใส่เข้าไป นะครับ มันจะท่ามันจะประมาณนี้ นะครับ ก็คือสำหรับรถที่ไม่เห็น handlebar นะครับ ก็สามารถซื้อตัวนี้ไปติดตั้งเพิ่มเพื่อทำให้มันเป็นชุด ติดตั้งมือถือแบบที่ ติดบนรูกระจกได้เลยนะครับ โดยที่คุณสมบัติที่มันจะไม่เลื่อนไม่ไหลเนี่ย มันก็ยังจะคงอยู่นะครับ แบบนี้มันก็จะหมุนเลื่อนมันไม่ได้เห็นไหมครับ ผมดัดเลยนะเนี่ย เห็นไหมฮะ ยังไงมันก็ไม่เลื่อนนะครับ แน่นมากนะนี่ยังไม่ได้ไขแน่นด้วยนะ สามารถไขได้อีกนะ เพราะว่าช่องในการไขยังเหลือตั้งเพียบเลยเห็นไหมเนี่ยเลยประมาณสัก สี่มิลห้ามิลได้มั้งช่องนี้นะครับ ไขได้เยอะเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ต้องการตัวจบนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ตัว คิว ดี Plus นะครับ ก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ แล้วก็ข้อดีของรุ่นนี้คือมันก็จะสั้นๆนะครับ สั่นน้อยกว่านั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราเอื้อมมือปรับอะไรมันก็จะไกลเราหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเวลาปรับองศาขึ้นลงเนี่ยมันมีข้อจำกัดก็คือเราต้องมาคลายเม็ดนี้ แล้วก็เงยขึ้นเงยลงจากตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ นอกนั้นก็แข็งแรงดีนะครับ ใส่โทรศัพท์ขนาดใหญ่ ปลดเร็วได้เหมือนเคย นะครับ นะประมาณนี้นะฮะไม่รู้เอาออกปึ๊บหยิบออกได้เลยนะครับ แบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ จะมาแจ้งว่าสินค้ามาแล้วนะครับ ยังไงถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อทางช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ฝากทุกท่านติดตามแล้วก็มีอะไรก็แนะนำติชมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ